ลักษณะของคนมีบุญเก่า โบราณกล่าวไว้ว่า แข่งอะไรแข่งได้ แต่แข่งวาสนาอย่าไปแข่งเลยค่ะ จะไปเที่ยวแข่งบุญวาสนากับคนอื่น ให้เสียเวลาทำไม แข่งกับตัวเองจะดีกว่าไหม ว่าด้วยเรื่องผู้มีบุญมาก อุปทานมันเหมือนกระต่ายกับเต่าวิ่งแข่งกัน ผู้มีบุญมากย่อมได้เปรียบ แต่หากหลงระเริง ว่าคู่ต่อสู้ไม่มีทางชนะตน ก็อาจจะเป็นผู้แพ้ได้ กล่าวถึงผู้ที่ไม่สร้างบุญใหม่ แต่อ้างบุญเก่า หน้าตาพอไปวัดไปวา พูดจาอ่อนหวานโน้มไปในทางปากหวานก้นเปรี้ยว ยิ้มแย้มแจ่มใสอัธยาศัยยอดเยี่ยม เป็นคนคิดมาก ในตาเศร้าหมอง ใบหน้าหมองคล้ำ ไม่เคยดูดาวว่ากล่าวใครต่อหน้า ใครใกล้ชิด และได้พูดด้วยก็จะชอบจนหลง ชอบพูดแต่เรื่องครอบครัวตัวเอง คือสามีของตัวเองเกือบจะทุกวัน เป็นคนกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก จะช่วยเหลือคนอื่นเมื่อมีผลประโยชน์ตกมาถึงตน ชอบทำบุญเอาหน้า ที่กล่าวมานี้คือลักษณะตัวบุคคลที่อ้างว่ามีบุญ มีรายละเอียดดังนี้ บุคคลพ่อแม่มีฐานะมั่นคง พ่อแม่มีอาชีพที่มั่นคง ได้รับการยอมรับจากสังคม มีทรัพย์สินมรดกไว้ให้กับลูก ให้การศึกษาบุตร และบุตรประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน แต่งงานมีครอบครัว ถึงสามีจะเจ้าชู้มีบ้านเล็ก แต่ก็สร้างภาพ โดยการมารับเมียไปทานข้าวได้ทุกวัน เที่ยวบอกชาวบ้านว่าเป็นเรื่องธรรมดาของสังคม ที่คนหน้าตาดี อาชีพมั่นคง ที่จะมีคนมารักมาชอบ ผู้ใหญ่รักใคร่ หัวหน้าและลูกน้องเชื่อฟัง ในที่ทำงานผู้บริหารสูงสุด หัวหน้า ข้าราชการ ในระดับเดียวกัน รวมทั้งลูกจ้าง 97% เชื่อใจให้ความเคารพ พูดหรือนำเสนอ อะไรเห็นด้วยทุกครั้งทุกเรื่อง ไม่มีโต้แย้ง ส่วนหัวหน้าบางเรื่อง หล่อนไม่ได้เป็นคนทำ หัวหน้ายังยืนยันและรับรองว่าหล่อนเป็นคนทำ ความดีความชอบคะแนนเต็มร้อย ถ้าหัวหน้าคนไหนย้ายมาแล้วไม่เห็นด้วย กับการกระทำของหล่อน เป็นอันได้โยกย้าย คือแพ้บุญ ทั้งที่เรื่องดังกล่าว หล่อนเป็นฝ่ายผิด และผู้บริหารสูงสุดเช่นเห็นด้วยกับสิ่งที่หล่อนนำเสนอทุกเรื่อง หล่อนมีวาทศิลป์ช่างเจรจา ที่เขาเรียกกันว่าพูดจาเข้าหูนาย งานไม่ทำใช้วาจาทำงาน แต่ถ้าบริหารมอบหมายหล่อนรีบทำให้เสร็จพร้อม การนำเสนอไปในคราวเดียวกัน หล่อนเป็นหนอนหนังสือพูดจามีหลักการ น่าเชื่อถือ จะกล่าวอะไร จะทำอะไรดูดีถูกต้องไปหมด สั่งลูกน้องให้ทำอะไรได้หมด เหมือนสั่งก๋วยเตี๋ยวเลย มองผิวเผินๆผู้หญิงคนนี้ ช่าง perfect น่าอิจฉาอานุภาพของบุญเก่าจริงๆ ตรวจสอบตัวเองแล้วคิดว่า พอมีบุญเก่ากันบ้างไหม ใครคิดว่าตัวเองมีบุญเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดบ้าง ถ้าคิดว่ามีก็อย่าหลงระเริง จนลืมสร้างบุญใหม่ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องอิจฉาใคร และไม่ต้องไปสนใจว่า ชาติที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับฉันถึงมาเจอแต่เรื่องที่แย่ๆ มาบริหารใจ ทำปัจจุบันให้มันดี สิ่งไม่ดีก็แค่ไม่ทำ และไม่เก็บสิ่งไม่ดีมาคิดให้เป็นขยะในใจ อยู่กับปัจจุบัน และทำให้มันดี สิ่งดีๆจะตามมาเอง คนที่หากว่ามีบุญเก่า เคยช่วยคนไว้มหาศาล เกิดใหม่จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเกิดสบายอยู่สบาย ข้อเสียคือรักสบายขี้เกียจทำงาน หรือหนักกว่านั้น ถ้ามีบุญเก่าในทางแก้ปัญหาให้คนอื่นไว้มาก ก็จะไม่เจอปัญหาน่าหนักใจ หรือมีใครต่อใคร รุมช่วยแก้ปัญหาให้เสมอ ถ้าชีวิตคุณไม่เคยเจอปัญหาเลย ก็ทำนายตัวเองได้ว่า คุณไม่ใช่คนฉลาดแน่ๆ ความสามารถแก้ปัญหา คือเครื่องวัดความฉลาดของคุณ คือเครื่องวัดความเป็นคนกล้ายืดอก คือเครื่องวัดความเป็นผู้ใหญ่ ที่โตขึ้นแล้วจากความเป็นเด็กน้อย คนคนหนึ่ง เมื่อปล่อยให้ตัวเองเคยชิน กับความไม่อยากเผชิญหน้ากับปัญหานั้น เขาจะรู้สึกว่าสติปัญญาเฉื่อยชาลงเรื่อยๆ อ่อนแอและขี้ขลาดหนักขึ้นเรื่อยๆ และรู้สึกคล้ายกับเมื่อตอนยังเยาว์วัย ที่เอาแต่หลบอยู่ข้างหลังพ่อแม่มากขึ้นเรื่อยๆ นั่นเพราะสมองถูกสั่งให้เข้าโหมดซึมเศร้า เอาแต่หลั่งสารซึมเศร้า ไม่รู้จักภาวะตื่นตัว ไม่มีการหลั่งสารแห่งความตื่นตัว กระชุ่มกระชวยบ้างเลย คนที่เคยชินกับการแก้ปัญหา จนรู้สึกเฉยๆ กับการต้องเผชิญหน้ากับปัญหานั้น จะมีความคงที่ของจิตแบบหนึ่ง คือจิตรับรู้อย่างคงเส้นคงวาว่า ปัญหาคือเครื่องมือฝึกสติ ทุกปัญหาคือเครื่องเพิ่มความฉลาด ทุกปัญหาคือเครื่องออกกำลังของจิต คุณจะชินแบบหนึ่ง ที่สมัยยังเป็นเด็กน้อย จะชินแบบนั้นไม่ได้ นั่นคือเห็นกระจ่างว่า ทุกปัญหาเริ่มแก้ได้ด้วยการตั้งสติคิด สติคิดต่างจากอยากให้จบสวยๆ หรืออยากให้มีใครมาช่วยแบกภาระทั้งหมดไปแทนที่ สติคิด คือคิดว่าจะเล็งสายตาไปตรงไหน ต้นเหตุคืออะไร อยากให้ปลายทางจบแบบไหน สติคิดคือคิดจนรู้ว่า สิ่งใดง่ายที่สุดที่เริ่มทำได้เดี๋ยวนี้ คนใดง่ายที่สุดที่จะเริ่มคุยก่อน คำใดดีที่สุดที่จะใช้คุยให้รู้เรื่องได้ สติคิด คือเตรียมใจไว้ได้ล่วงหน้าว่า ต่อให้ตัดสินใจเลือกแก้ปัญหาผิด แต่ก็ได้เรียนรู้อย่างถูกต้อง ว่าทางเลือกนั้นผิดให้คิดใหม่ จนกว่าจะเจอทางออกที่ใช่ ทุกความผิดพลาด ช่วยปรับปรุงคุณภาพสติให้ดีขึ้นได้ทุกครั้ง ไม่ใช่ทุกความผิดพลาด คือหมัดฮุกให้ทรุดหรือถอยได้ทุกที ผู้ที่ชินกับการมีสติคิดแก้ปัญหาอยู่ทุกวัน ที่ไปยืนอยู่คนละฝั่งกับคนขาดสติในการแก้ปัญหา เห็นถนัดว่าคนขาดสตินั้น เอาแต่ทำด้วยความรีบตัวงอ แต่มีจิตใจ หม่นมัวลงเรื่อยๆวันต่อวัน ส่วนคนที่ยอมรับว่ามีปัญหา ฝึกแก้ปัญหาจนฉลาด หรือกระทั่งเสพติดชอบแก้ปัญหา ไม่เจอปัญหาแล้วคันสมอง คนเช่นนั้นจะพบว่า ปัญหาไม่ใช่ศัตรูที่น่ากลัว แต่คือมิตรที่จะมาช่วยให้สมองไม่เป็นง่อยต่างหากเล่า ธรรมชาติเขาออกแบบไว้อย่างนั้น อันที่จริง คนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากบ้างน้อยบ้างที่สุดแล้ว ก็แต่กิเลสและความหลงไหลในใจ คนเราในชาติที่แล้ว ตัวเองเกิดบนสวรรค์ และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนลืมตัวเองไปว่า ความทุกข์นั้นเป็นอย่างไร และอยากจะมาเกิดบนโลก เพื่อจะลิ้มหล่อรสชาติความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเทียบเหมือนทุกที ชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรก็มีคนรับหามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลย แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นอย่างไร จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าน่าสนุกดี หรือเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เก็บกักตุนไว้ เพื่อต่อยอดอายุตัวเองเผื่อว่า หากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลก ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ อาจต้องลงอบาย หรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทราม หรืออย่างกรณีได้รับองค์การจากเทพเบื้องบน ให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณ เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจได้รับคุณวิเศษ ติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบน อาจมีญาณอย่างรู้ กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบน ให้มาเป่าประกาศองค์การสวรรค์ที่จะเกิดกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคนเช่น การเป็นนักวิทยาศาสตร์ คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆ ซึ่งคนมีบุญเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลย ใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไป